สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็พาเพื่อนๆมาชมไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่เรียกว่า เศรษฐีขอด หรือว่าเศรษฐีกอดทรัพย์ ก็ตามแต่ที่จะเรียกกันนะคะ สำหรับบ้านไร่วังพยอมสมัยก่อนนี้จะเรียกว่า นางกวัก เพราะใบของเขานี่จะกวักงองุ้มเข้าหานะคะ คือเหมือนนั่นก็ว่ากวัก ทรัพย์ กวักโชค กวักความเมตตามหานิยมให้กับ บ้านเรือนของเราครอบครัวของเราร้านค้าของเรานะคะ อันนี้ก็เป็น เศรษฐีกอดทรัพย์ เศรษฐีกอบทรัพย์ หรือว่าเศรษฐีขอดนะคะ ก็เป็นไม้ มงคลอีกชนิดหนึ่ง หรือว่าจะเป็นไม้ประดับก็สวยงามนะคะ แปลกตาตรงที่ว่าใบของเขาจะกวักงองุ้มกอดกันแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ถ้าเราหรือว่าเจ้าของ มีโชคมีลาภดีๆ มีวาสนานะคะ เศรษฐีกอดทรัพย์ หรือว่าเศรษฐีขอดทรัพย์นี่นะคะ เขาก็จะออกดอกมาให้ชื่นชมนะคะ นี่ค่ะ ใบเขาจะสวยแบบนี้นะคะ นี่ก็คือเป็นราชาต้นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่เรียกว่า เศรษฐีขอด หรือเศรษฐีกอดทรัพย์ กอบทรัพย์ เรียกได้หลายแบบหลายชนิดตามแต่ที่เราจะถนัดเรียกนะคะ เป็นไม้มงคล มักจะมี ผู้คน เลี้ยงไว้และตั้งไว้ หน้าบ้านหรือว่าหน้าร้านค้านะคะ เพื่อการเป็นสิริมงคลแล้วก็เรียกทรัพย์เรียกโชค เรียกความเมตตามหานิยมให้ผู้คนทั้งหลายเข้ามาอุดหนุนร้านค้าของตนเองนะคะ นี่ก็คือ เศรษฐีกอดทรัพย์ นี่ค่ะ เขากอดเป็นกลมเป็นก้อนเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นไม้ มงคลอีกชนิดหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นไม้โบราณนานเนามา เพราะบ้านไร่ของพยอม ลืมตาหรือว่าจำความได้นะคะ ก็เห็นต้นไม้ต้นนี้แล้วนะคะ ว่านี่คือเศรษฐีกอดทรัพย์ หรือเศรษฐีขอดทรัพย์ เศรษฐีกอบทรัพย์ ของคนสมัยนี้ที่เขาจะเรียกกันนะคะ อันนี้ก็มีคนจองไว้บ้างแล้วนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมารู้จักกับไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่เรียกว่าเศรษฐีขอดหรือเศรษฐีกอบทรัพย์นะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่องพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ